สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนตรีโกณมิติเนาะ เป็นการหาฟังก์ชันผลบวกผลต่างนะ ซึ่งก็จะเหลือสูตรมุมสองเท่า แล้วก็เรื่องพิสูจน์เอกลักษณ์มั้งนะ ถึงจะจบกลางภาค เพราะว่าปลายภาคก็เหลืออีกหลายหัวข้อนะครับ เราจะมาเรียนเริ่มที่ข้อแรก มันจะเป็นการใช้ความรู้เก่าๆด้วยนะ ให้หา cos A บวก B ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้หา cos A บวก B เดี๋ยวเราเขียน รูปไว้ด้านข้างก่อน เราจะเขียนรูปไว้ด้านข้าง สองรูป รูปหนึ่งของ A ส่วนอีกรูปหนึ่งของ B เขียนไว้คร่าวๆเฉยนะครับ แทนข้ามชิดนะครับ ข้ามชิดจากพีทาโกรัส ตรงนี้จะได้รูทห้านะครับ ต่อไปโคเซกก็จะเป็นฉากข้าม เก้าลบสี่ก็จะเหลือห้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูทห้านะครับ เราก็จะมาหาข้อแรก แต่ต้องเราดูก่อน A เป็น quadrant ที่สาม A อยู่ใน quadrant ที่สาม เครื่องหมายคือลบกับลบ B อยู่ใน quadrant ที่สอง เครื่องหมายคือลบกับบวก เราก็แทนสูตรก่อนอันดับแรก cos A บวก B ก็คือ cos A cos B ลบ sin A sin B แล้วก็แทนค่าลงไปปกติ cos A ก็คือ cos A ต้องติดลบ ตอบลบสองส่วนรูทห้า cos B ก็คือลบรูทห้าส่วนสาม cos A คือสองส่วนรูทห้า cos B รูทห้าส่วนสามนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ sin sin ของ A ก็ติดลบครับ sin A ก็เป็นลบหนึ่งส่วนรูทห้าเพราะมันอยู่ quadrant ที่สาม ส่วน sin B ไม่ติดลบเพราะอยู่ quadrant ที่สองจึงได้เป็นสองส่วนสาม จากนั้นคำตอบที่ได้ ตัดตัดกันได้ลบสองส่วนได้สองส่วนสามนะครับ ลบคูณลบเป็นบวก ได้สองส่วนสาม บวกกับ สองส่วน สามรูทห้า โอเคนะครับ คอนจูเกตก่อนละกัน เพื่อให้ตัวเลขมันไม่ติด ตัวส่วนไม่ติดราก เราจะคูณด้วยรูทห้าทั้งเศษและส่วน ทั้งเศษและส่วน จากนั้นบรรทัดต่อไปก็จะได้เป็นสองส่วนสามบวกด้วย สองรูทห้าส่วนสิบห้า ครนทั้งหมดนี้ก็คือสิบห้า ก็ห้าคูณเป็นสิบ บวกสองรูทห้า ทั้งหมดส่วนด้วย สิบห้า นี่คือคำตอบของ cos A บวก B นะครับ ต่อไป tan A บวก B บ้าง เข้าสูตรก่อน tan A บวก B ก็คือ tan A บวก tan B ส่วนด้วย หนึ่งลบ tan A คูณ tan B เข้าสูตรเลยครับ tan A ก็คือหนึ่งส่วนสอง tan B ต้องติดลบเพราะอยู่ควอแตนที่สอง tan B ก็คือสองส่วนรูทห้า นะครับ ส่วนทั้งหมดด้วยตัวเดิมครับสองส่วนรูทห้าต้องติดลบนะครับเพราะอยู่ควอแตนที่ สอง หนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง คูณ ลบสองส่วนรูทห้า นะครับ จึงได้เป็น หนึ่งส่วนสอง ลบ สองส่วนรูทห้า นะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย หนึ่ง บวก หนึ่งส่วนรูทห้า หาคอรนอปกติทั้งเศษและส่วนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูทห้าลบสี่ ส่วนด้วยสองรูทห้า ทั้งหมดส่วนด้วย รูทห้าบวกหนึ่งส่วนด้วยรูทห้า กับเศษเป็นส่วนขึ้นไปตัดกันนะครับ กับเศษเป็นส่วนขึ้นไปตัดกันก็จะได้เป็น รูทห้าลบสี่ ส่วนสองรูทห้า คูณกับรูทห้า ส่วนด้วยรูทห้าบวกหนึ่ง คำตอบสุดท้ายก็จะกลายเป็น รูทห้าลบสี่ส่วนด้วย สองรูทห้า บวกสอง นะครับสองรูทห้าบวกสองนี่คือคำตอบ ข้อหนึ่งนะประมาณนี้นะครับอันนี้คือแทนค่าจากสูตรไม่ได้พลิกแพลงอะไรนะ ยากตรงที่แทนค่าตัวเลขลงไปแล้วเราไปหาผลลัพธ์ นะครับเราไปหาผลลัพธ์มันเลยยากตรงนี้แหละ ต่อไปข้อที่สอง ให้ A เป็น sin ตัวนี้ cos ตัวนี้บวก cos ตัวนี้ sin ตัวนี้ มองดูแล้วมันเข้ารูปของตัวนี้นะครับ A จากข้างบนมันเข้ารูปของ sin A นะครับ sin A บวก B จากการมองแล้วมันเข้ารูปของตัวนี้นะครับ เป็น sin A บวก B นะครับ มันเป็น sin cos cos sin ก็จะได้ต่อไปว่าเป็น sin ของ พายส่วนสอง sin เก้าสิบจึงมีค่าเป็นหนึ่ง A จึงเท่ากับหนึ่ง ต่อไปมาหา B จากการมอง B แล้ว มันอยู่ในสูตร cos cos บวก sin sin ก็จะกลายเป็น cos A ลบ B A ลบ B มันเป็น cos cos บวก sin sin ก็ต้องเป็น cos A ลบ B จากนั้นจะเหลือแค่ cos ลบพายส่วนสาม จึงมีค่าเป็น cos พายส่วนสามปกติเพราะตกควอแดรนต์ที่สี่ ลบพายส่วนสามตกควอแดรนต์ที่สี่ นะครับ หมุนจากนี่ หมุนลงมา หมุนลงมาลบพายส่วนสาม นะครับ ควอแดรนต์ที่สี่คือบวกกับลบค่า cos เป็นบวก ก็เป็น cos พายส่วนสามปกติ cos พายส่วนหกสิครับไม่ใช่พายส่วนสาม เพราะว่ามุม สามสิบลบนั้นก็จะเป็นพายส่วนหกเหมือนเดิมนะครับ cos พายส่วนหก คอสพายส่วนหก นะครับ ได้คอสพายส่วนหก คอสสามสิบจึงมีค่าเป็น รูทสาม ส่วนสอง เพราะฉะนั้นโจทย์ให้หา a คูณ b ยกกำลังสองได้เป็นหนึ่งคูณกับ รูทสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง คำตอบคือ สามส่วนสี่นะครับ ตอบสามส่วนสี่ แล้วพวกเราก็ทำแบบฝึกหัดตามนี้นะครับ มีอยู่สองข้อใหญ่ โอเคครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ